สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องรากที่สามนะคะ โดยจะมาแก้สมการที่ใช้ความรู้เรื่องรากที่สามในแบบฝึกหัด สองจุดสี่ กไก่ข้อที่สามกัน มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัด สองจุดสี่ กไก่ข้อที่สามนะคะ จงหาคำตอบของสมการต่อไปนี้นะคะ คำว่าสมการก็คือเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่แสดงการเท่ากันด้วยเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่า x กำลังสามเท่ากับ สองร้อยสิบหก นะคะ ความหมายของโจทย์ข้อนี้ก็คือตัวเลขอะไรที่ยกกำลังสามแล้วได้ สองร้อยสิบหก นะคะ เราก็ใช้เรื่องรากที่สามมาช่วยในการแก้ปัญหาได้นะคะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะคะ เลขอะไรที่ยกกำลังสามแล้วได้ สองร้อยสิบหก ก็มีความหมายเดียวกับรากที่สามของ สองร้อยสิบหก เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูนะคะ อะไรที่ยกกำลังสามแล้วได้ สองร้อยสิบหก นะคะ สองร้อยสิบหก ได้จากอะไร นักเรียนก็มองย้อนกลับมาหาตัว n ว่า n ไหนที่ยกกำลังสามแล้วได้ สองร้อยสิบหก นะคะ ตอบอะไรคะ ตอบ หก นะคะ ดังนั้น x ของเรานะคะ ตัวนี้ หก ยกกำลังสามเท่ากับ สองร้อยสิบหก นะคะ x ของเราก็จะตอบเท่ากับ หก นะคะ ถ้าเติมรายละเอียดก็จะได้ว่า x กับตัวนี้นะคะ ดังนั้นคุณครูขออนุญาตใช้สัญลักษณ์จุดสามจุดนะคะ ตอบได้เลย ต่อไปข้อที่สอง x กำลังสามเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมเลยนะคะ มาดูช่อง x กำลังสามของเรามีไหมคะ ว่าอะไร x ตัวไหนที่ยกกำลังสามแล้วได้เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ ไม่มีใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวนี้นะคะ x กำลังสามของเราก็จะต้องตอบตัวแปรนะคะ เป็นค่าติดรากนะคะ ก็คือรากที่สามนะคะ ของ สามร้อยห้าสิบ ทั้งหมดนี้ยกกำลังสามนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ ดังนั้น x ของเราก็คือตัวที่อยู่ในนี้นะคะ ดังนั้น x ของเราก็จะเป็นตัวที่ติดค่ารากนะคะ เป็นรากที่สามของ สามร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สาม โจทย์นี้คล้ายกันกับสองโจทย์ที่แล้วนะคะ อะไรที่ยกกำลังสามแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด นะคะ ก็คือต้องเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่คูณกันแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด นะคะ คืออะไรคะ เนี่ย อันนี้มอง n คือค่า x ตัวนี้ก็คือ x กำลังสามนะคะ อ่ะ ยี่สิบเจ็ด เกิดจาก สามคูณสามคูณสาม ดังนั้นแปลง สาม ให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็จะเป็น ศูนย์จุดสาม นะคะ ยกกำลังสามแล้วก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด นะคะ ดังนั้น x ของเราก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ x กำลังสามเท่ากับ สี่สิบเก้า มาดูช่องของ n กำลังสาม มีอะไรไหมที่ยกกำลังสามแล้วได้ สี่สิบเก้า มีไหมคะ อ่า ไม่มี แสดงว่าข้อนี้นะคะ ก็จะต้องติดค่ารากไว้นะคะ ดังนั้นรากที่สามของลบ ศูนย์จุดสี่เก้า ตัวนี้จะยกกำลังสามแล้วได้เท่ากับลบ ศูนย์จุดสี่เก้า นะคะ คำตอบของเราก็เลยจะติดค่ารากไว้ว่า x ของเรานั้นเท่ากับรากที่สามของลบ ศูนย์จุดสี่เก้า นะคะ หรือใครจะตอบว่า x ของเรานั้นเท่ากับลบของรากที่สามของ ศูนย์จุดสี่เก้า ก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า อะไรยกกำลังสามแล้วได้ศูนย์คะ อ่า เก่งมาก ศูนย์ยกกำลังสามแล้วได้ศูนย์ ดังนั้น x ของเราก็จะเท่ากับศูนย์นั่นเอง ต่อไปข้อที่หกนะคะ รากที่สามของอะไรได้เท่ากับลบเจ็ด คิดย้อนกลับมานะคะ แสดงว่าข้างในนี้จะต้องเป็นลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ จึงจะถอดรากที่สามออกไปได้เป็นลบเจ็ดนะคะ หรือใครจะหาค่าจริงของเขานะคะ ว่าข้างในรากที่สามตัวนี้ลบเจ็ดยกกำลังสามนะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ ลบสาม ร้อยสี่สิบสาม นะคะ ก็จะถอดรากออกมาคือ ลบเจ็ด นะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ x ของนักเรียนอาจจะตอบเป็น ลบเจ็ดยกกำลังสาม นะคะ หรือใครจะ ตอบเป็น ลบสามร้อยสี่สิบสามก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ รากที่สามของ x เท่ากับสองส่วนห้านะคะ คิดย้อนกลับเข้าไปในรากตรงนี้แสดงว่าข้างในรากต้องเป็นสองส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสองส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสาม จึงจะถอดรากออกมาได้เป็นสองส่วนห้า นะคะ หรือบางคนอยากหาค่าจริงว่า สองส่วนห้ายกกำลังสามจะเป็นเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็สามารถเขียนอีกรูปหนึ่งก็คือ สองส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสามมีค่าเท่ากับสองยกกำลังสามส่วนห้ายกกำลังสามตามสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ตัวบนก็จะเป็นสองกำลังสามเป็น แปดนะคะสองคูณสองคูณสอง ห้ากำลังสามเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ หรือใครจะดูจากตรงนี้ก็ได้นะคะว่าห้ายกกำลังสามคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะสองยกกำลังสามเป็นแปดนะคะ คำตอบก็จะได้เป็นสองส่วนห้าเหมือนกันนะคะ ดังนั้นคำตอบของเรา x เราจะตอบเป็นสองส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลังสาม หรือ จะตอบเป็นแปดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ได้นะคะ ต่อไปข้อแปดนะคะ รากที่สามของ x เท่ากับ หนึ่งจุดสาม นะคะ คิดย้อนกลับไปนะคะ ก่อนจะหาค่ารากหรือถอดรากที่สามได้ หนึ่งจุดสาม แสดงว่าข้างในรากของเรานั้น ก็จะต้องเป็น หนึ่งจุดสาม ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ เป็นรากที่สาม จึงจะถอดรากออกมาเป็น หนึ่งจุดสาม หรือใครจะหาค่าจริงของ หนึ่งจุดสาม ก็ได้นะคะ นักเรียนก็เอา หนึ่งจุดสาม คูณกันสามตัวนะคะ ก็จะได้รากที่สาม ตัวนี้ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสาม ได้เท่ากับ สองจุด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ ก็จะถอดรากออกมาเป็น หนึ่งจุดสาม เช่นเดียวกัน ดังนั้นคำตอบของเรานะคะ ก็จะตอบได้สองคำตอบนะคะว่า x ของเราอาจจะเป็น หนึ่งจุดสาม ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ หรือจะตอบเป็นค่าจริงคือ สองจุดหนึ่งเก้าเจ็ด ก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการแก้สมการโดยใช้ความรู้ของเรื่องรากที่สามแล้วก็เลขยกกำลังนะคะ ที่เป็นกำลังสามนะคะ วันนี้คุณครูขอฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ